สวัสดีจ้ามากินข้าวนำกันจ้า อืม โอ้ยฮ้อน
สวัสดีครับ มากินข้าวนำกัน ได้เป็น
ตับไก่กินไก่ทอด
ตับไก่ เครื่องในไก่น่ะ มีตับ มีกึ๋น มีไต มีส้มผักครับเนี่ย ส้มผักเสี้ยน กับแจ่ว โอ้แจ่วข้นๆเลยคือแจ่วปลาแดกว่ะ
บ่ ก็ปลา
แจ่วพริก อืม ป้อนบ่เอา
ขอมือขออนุญาตกินมือแล้วจ้ะ
อืม เมนูนี่มันต้อง
ใช้มือเปิบเอา
แบบนี้ เป็นอย่างนี้ แจ่วพริกขั่ว อืม แซ่บ อืม กระโดดเสือ
เปิดขึ้นได้ นั่นแหละ
ยืด
ตกใจเบิด แซ่บ
โก้กินหรือเปล่า
เนาะมันท่านอยาก มันหยุด
บ่หิวว่ะจิ กินมัน
ผู้เฒ่าว่าบ่ให้กินขึ้นบ่แม่นบ่
หน้ามึนหน้าด้านมันนะ
ผู้เฒ่าตัวของแซ่บ ผู้เฒ่ามักตัวเด็กหน่อย
อืม
อยากกินน้ำเย็น
ส้มผักเสียน <coughs> มีกินตลอดปี แช่ตู้ไว้
ไข่อื่นบ่มีหรอกไข่นี่มีอยู่
ให้ มีตลอด
แม่น บ่แม่กับยายเฮ็ดไว้ กินตลอด ของแซ่บ
อันนี้ของแม่หรือของยายบุญ
ใส่กระปุกอ่ะ ใส่กระปุกน่าจะเป็นของแม่เพราะของยายเป็นถุง
มันแก่ ต้นมันจะแก่ไปนะ มันแก่มันก็เหนียว ตับ <coughs> ตับนี่แซ่บไหม ตับไก่ สุดยอดมันก็อยู่ตับเนี่ย
ก็จะบอก แทนจังหน่อย
เขาไม่เป็นหมอก กลับเขาสู่โหมดหนาฮ้อนแล้วเนาะ
แม่น
แดดเปรี้ยงเลย
ฮ้อนครับ ขนาดนั่งหนาพัดลมนี่นี่ ยังเหือเลย เข้ามาสู่โหมดเก่าละ
อืม
หนาวก็หนาวโพดฮ้อนก็ฮ้อนโพด หนาวมันเป็นบ่ อืม
แดดคักบาดเนี่ย
อีกบ่โดนก็สิบ่เงียบดอก เด็กน้อยปิดเทอม เสียงจ้องแจ้งจ้องแจ้งอยู่นี่แหละ ออกไปไสบ่ได้ดอกมันร้อน
เดี๋ยวก็ได้ ไปรับแล้ว
บ่บอกหมู่
น้องเพลงมาน้ำมัน
บ่รู้กันต้องถามอีก เอา เดี๋ยวเดี๋ยว หัวใจมันแสบ หัวใจไก่
ไปแล้วคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายพอคลิปหน้าจ้า เอาเป็นนี่คือตัวหน่อยจ้ะ